อาทีนี้มาแลกกิจกรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันมั่งค่ะสำนักประชาสัมพันธ์เขตห้าสุราษฎร์ธานีค่ะก็ได้รวมกับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้จัดกิจกรรมสโมสรคนซื่อ พี อาร์ ดี ห้า Fanclub ค่ะมีการเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสื่อมวลชนในประเด็นการเลือกตั้งค่ะ ที่สำนักงานประชาสัมพันธ์เขตห้าอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะได้จัดกิจกรรมสโมสรคนซื่อ พี อาร์ ดี ห้า Fanclub ก็มีการเสวนาและเรียนเรียนรู้กับสื่อมวลชนในประเด็นการเลือกตั้งนโยบายและทิศทางประเทศที่ประชาชนต้องการโดยมีนายสุภพงษ์ชวแลนค่ะผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตห้าท่านก็เป็นประธานกล่าวต้อนรับแล้วก็เปิดกิจกรรมพร้อมทั้งได้รับความอนุเคราะห์จากนายสัญญาแก้วอนันต์ค่ะผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมเป็นวิทยากรแล้วก็มีสื่อมวลชนจากทุกแขนงเลยเข้ารวมว่าสี่สิบคนค่ะ
ครับการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับเป็นการรวมกันเสวนาและเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลข่าวสารและก็ความคิดเห็นในประเด็นการเลือกตั้งนโยบายและทิศทางประเทศนะครับที่ประชาชนต้องการเพื่อให้เครือข่ายสื่อมวลชนนำประเด็นดังกล่าวไปขยายผลสู่ประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ประชาชนตลอดจนการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างเครือข่ายด้านประชาสัมพันธ์กับหน่วยงานของกรมประชาสัมพันธ์อีกด้วยนะครับซึ่งสามประเด็นหลักก็คือเรื่องของต้องรู้กับการเลือกตั้งนะครับนะต้องรู้กับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปีหกหกเขอีทึ่งนะ
ค่ะ
ประชาชนคนไทยได้อะไรจากการเลือกตั้งครั้งนี้และบทบาทสื่อมวลชนนะครับกับการเลือกตั้งซึ่งเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมสอบถามประเด็นสงสัยและเสนอแนวทางในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารต่อไปนะครับท่านดรอนันต์เนี่ยแกก็ยังควักบอกในท่านดรสัญญาแก้วอนันต์นะครับ
อืม ค่ะ
แกยังฝากบอกว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรานี่ประชากรราษฎรเพิ่มนะ ทำให้เรามีเขตเลือกตั้งขึ้นมาไม่เป็นเขตที่เจ็ดแล้วนะครับ
อืม นะคะและเปลี่ยนในครั้งนี้พีพีสื่อมวลชนก็จะได้นำความรู้ที่ได้นี่แหละค่ะไปถ่ายทอดอีกทีนึงอ่านะคะ
อืม นะครับ ก็ขอบคุณแทน ชาวสำนักประชาสัมพันธ์เขตหน้าของเราด้วยนะครับที่สื่อมวลชนก็ยังคงเป็นครอบครัวเดียวกันครับ
ค่ะ